อ่ะโอเคสวัสดีครับทุกคนสวัสดีสวัสดีสวัสดี ร้อน แดดโคตรร้อน ดีแล้วที่ไม่ได้ลงมาสวัสดีครับสวัสดี เดี๋ยวผมจะลงไปแช่น้ำอะมา เรียกว่ามาเก็บภาพประทับใจครับสวัสดีฮะ ผมเชื่อว่าหลายๆคนคงอัดอั้นอ่ะ เออ นะครับ คงอยากเล่นน้ำ อากาศมันร้อนนะครับ แล้วก็เมื่อกี้ผมไปเขื่อนมาที่เขื่อนเขาปิดนะครับ คือสถานที่ข้าราชการเนี่ยเขาปิดไม่เข้านะครับ แต่เนี่ยมันเป็นพื้นที่ของเอกชนชาวบ้านนะครับ ที่เขามาทำเป็นร้านอาหารทำอะไรกัน ก็เลยจะลงมาเล่นน้ำกันได้ ที่ไหนครับอ่าตอนนี้อยู่ที่นครนายกนะครับ ตรงแถวแถวเขื่อนขุนด่านปราการชนนะครับ เดี๋ยวผมไม่รู้ว่าน้ำเย็นไหม เดี๋ยวลองดูสวัสดีทุกคนสวัสดีครับพี่หมุยสวัสดีสวัสดีฮะสวัสดีสวัสดีทุกคน <laughs> ตลกเด็กมากเลย เฮ้ยน้ำใสมากอะทุกคนดูเลย น้ำใสมากนะครับ น้ำใสเลยอะเดี๋ยวผมขอลงไปเทสก่อนว่าน้ำใสเนี่ยแล้วโอเคป่ะ คือ คือตรงนี้มันมันถูกมันถูกปรับปรุงมานะครับ พวกหน้าดินต่างๆเนี่ยเขาก็เอาปูนเอาอะไรมาโบกครับ แล้วเขาก็จะเอาก้อนหินก้อนใหญ่ๆนะครับ มาวางขวางไว้นะครับ เพื่อเป็นที่กั้นน้ำอีกทีหนึ่ง เดี๋ยวผมจะลงไปก่อน <laughs> โอ้โห รองเท้าอย่างร้อน อันนี้อ้ายร้อน ร้อนเท้า เฮ้ย ลม โอ้โห น้ำเย็น เลย นะเฮ้ยโอเค ลงแล้ว <laughs> โอ้ย เฮ้ย น้ำเย็นมาก ทุกคนครับ น้ำเย็นจริง ตอนนี้ผมลงน้ำมาละนี่น้ำไหลแรงนะครับ พอดีผมอยู่แถวต้นน้ำ <laughs> น้ำไหลเย็นมาก คือผมเห็นที่เขื่อนเขาก็ปล่อยน้ำมาเรื่อยๆนะฮะ เพื่อให้ชาวบ้านได้ นำน้ำเนี่ยนะครับ ไปใช้ประโยชน์ โอ้ ผมขอแช่น้ำหน่อย ตรงนี้มันไม่ค่อยลึกมาก เย็น เฮ้ย ทุกคน เฮ้ย ครับ ก็ใครจะมา เที่ยวที่รู้สึกว่าที่นครนายกเขาก็จะ มีการปลดล็อกนะครับ สามารถ พักได้นะครับ แต่ผมไม่ได้พักค้างคืนนะครับ เดี๋ยวผมต้องไปทำธุระต่อ วันนี้หวยออกนะฮะ ก็ไม่ได้ซื้อ อยากซื้อมากเลย อยากซื้อหนึ่งหนึ่งเจ็ดนะครับ ไม่ได้ซื้อหวย น้ำเย็นมาก <laughs> อ๋อ นะครับ ดูบรรยากาศเดี๋ยวไม่ต้องดูผมละ ครับ ก็ คือค่อนข้างดีนะครับ มันเป็น มันเป็นทางทางที่เขาปล่อยน้ำมาจากเขื่อนนะครับ แล้วก็เขาทำ ทำดีนะครับ ข้างล่างนี่ไม่ต้องกลัวเลยว่าคุณจะเหยียบหินเจ็บ เพราะรู้สึกเหมือนกับว่ามันจะเป็นทางที่เขา เอ่อทำทางใหม่นะครับ ลงเอาพวก ปูนลงไปเทแล้วนะครับ ก็มีก้อนหินอยู่ แต่คือมันก็เป็นก้อนหินที่มันไม่บาดไม่คมไม่อะไรนะ นี่ดูเด็กเล่นน้ำเด็กมา คนเยอะไหมครับ เอ่อ คนไม่เยอะนะ ถ้าเนี่ยเดี๋ยวผมลุกขึ้นยืนให้ดูก็ได้ คือถ้านับจากแบบอย่างนี้กันไปนะ คนจะไม่เยอะ เห็นไหม คือจะค่อยห่างๆกัน ห่างๆกันไปอยู่ ไม่เยอะ ไม่เยอะมาก <laughs> คือไม่ ไม่เยอะมากนี่ผมไม่แน่ใจ ครับ เย็นดี อยู่บ้านมากันหลายเดือน ผมว่าหลายๆคนหวัดดีฮะหวัดดีพี่จอยหวัดดี พี่ทัศพรนะครับ ดีที่น้ำมันไม่ค่อยไหลแรงมาก ไม่งั้นคงไลฟ์ไม่ได้ เดี๋ยว โทษทีนะครับ หนวดเขาไม่ได้โกนเลย นะฮะ ก็เป็นอีกหนึ่งวันนะครับที่ คนไทยทุกคนคาดหวังกัน <coughs> นะ ก็ วันนี้ก็ขอให้ทุกคนโชคดีนะครับ ถูกลอตเตอรี่กันทั่วหน้า ก็สนับสนุนรัฐบาลบ้างนะครับ อย่ามัวแต่เล่นหวยใต้ดิน นะ อย่ามัวแต่เล่นหวยใต้ดินกัน ลองดู จริงๆผมอยากซื้อมากเลยนะครับ แต่ผมหาซื้อไม่ได้ หนึ่งหนึ่งเจ็ด นะครับ อยากซื้อ ไม่ใช่อะไรนะครับ คือมันเป็นเลขที่เมื่อเช้าผมไปต่อคิวซื้อกาแฟมา โอ้ยน้ำไหลเย็น น้ำไหลเย็น อี อ่าผมโฟกัสก่อน ข้างหลังก็เป็นเขานะครับ เป็นเขาที่เชื่อมต่อกันไปมานั่นแหละนะครับ สามสี่จังหวัดมี จังหวัดนครนายกนะครับ ราชสีมา ปราจีนบุรีนะครับ แล้วมันยาวไปถึงนู่นได้เลยนะครับ ออกไปถึงเอ่อทางเขาเขียวนะครับ ที่ชลบุรี ไม่ยกโทษกลับไปโกนซะ <laughs> โอ้ยพี่ โหสายน้ำเย็นมาก ผมอยากจะเอาโทรศัพท์จุ่มลงไปเลยแต่มันทำไม่ได้ไง โทรศัพท์ผมมันกันน้ำได้แค่ในระดับหนึ่ง เปียก เฮ้ย เฮ้ย แต่น้ำใสมากเลยนะครับ ดูดิ อ่า ครับน้ำเย็นฮะ อ๋อ ฝนตกฟ้าร้อง ถ้าฝนตกฟ้าร้องยังไงก็อากาศเย็นครับ ที่ศรีราชาไงก็ระวังด้วยนะครับ ไงก็ระวังเรื่องฟืนไฟนะครับ ช่วงฝนตก คือผมเห็น ช่วงนี้มีข่าวบ่อยมากนะครับ ที่ อ่า พวกเกษตรกรเนาะ เขาไปทำนาแล้วก็หลบอยู่ที่เถียงนาแล้วฝนมันตกแล้วเขาก็ถูกฟ้าผ่านะครับ เขาบอกว่าสาเหตุหนึ่งเลยนะครับ ที่ถูกฟ้าผ่าเนี่ย ก็คือมาจากการใช้งานมือถือ เขาเปิดให้เล่นแล้วเหรอครับ อ่า คือถ้าในตัวเขื่อนกับในตัวอุทยานน้ำตกต่างๆไม่เปิดนะครับ แต่อันนี้มันเป็นทางน้ำไหลที่เปิดมาจากเขื่อนที่เป็นคลองให้ชาวบ้านได้ใช้งานนะครับ ที่เขามาเล่นล่องแก่งเล่นอะไรกันน่ะ มันเปิดนะ เปิดครับ เปิด แต่พวกตัวอุทยาน ที่เป็นสถานที่ของราชการเขายังไม่เปิดครับ กันน้ำออก โอ้ยโทรโทรศัพท์กันน้ำออก โอ้ย แต่ก็ คือแอบตกใจนิดนึงนะครับสำหรับผู้ประกอบการที่นี่นะครับอ่ะเราก็ไม่ได้ว่าเขาเนาะ ก็ เอ่อคือที่นั่งอ่ะมันก็จัดห่างๆกันอยู่แล้วนะครับแต่เขามีการขายเหล้าขายเบียร์คือตอนเนี้ยเขาห้ามจำหน่ายสุราอยู่พวกเครื่องดื่มที่มีแอลกอฮอล์นะแต่ที่นี่ก็ฝ่าฝืนที่จะขายก็ค่อนข้างน่ากลัวนะ <laughs> ไม่ได้กลัวอะไรนะครับน่ากลัวที่จะ อ่า เขาเรียกอะไร นักท่องเที่ยวมีปัญหากันนะครับเพราะก็มีคนเข้ามาพอสมควรอยู่ครับสามารถเข้ามาเล่นได้ครับเพราะผมจำไม่ผิดรู้สึกว่า สิริการเนี่ยบ้านอยู่แถวนี้นี่ไม่ไกลมากใช่ไหมถ้าผมจำไม่ผิด ครับ อุทยานยังไม่เปิดครับสถานที่ราชการไม่เปิดนะครับแต่ สถานที่ปกติของชาวบ้านชาวช่องเนี่ยที่เขาลงมาเล่นน้ำกันเล่นได้ปกติครับ น้ำลึกไหมคุณอู๋ไม่ลึกครับ ไม่ลึกครับเพราะเขายังไม่ได้เปิดน้ำออกมาเต็มๆเยอะๆครับ น้ำไม่ได้ลึกมากอย่างที่คิด แต่น้ำก็เย็นใช้ได้เลย นะครับ น้ำเย็นใช้ได้เลย โอ้ย อากาศร้อนนะครับ อยู่เมืองไทยอากาศร้อน ไม่ใช่ร้อนธรรมดา ร้อนมาก ร้อนมากนะครับ ได้วันนี้พี่อึ่งไม่ได้มาด้วย ก็ วันนี้น่าจะมีเรื่องราวดีๆเกิดขึ้นอีกเยอะนะครับ ก็รอหลังช่วงบ่ายสามโมงเดี๋ยวผมว่าจะออกไป ลองหาซื้อลอตเตอรี่ด้วยนะครับ ไปหาออกไปหาซื้อลอตเตอรี่ด้วย เผื่อจะมีโชคกับเขาบ้างนะครับ เอาไม่เยอะครับ เอาสักสิบสองล้านพอ เอาแค่พอมีกินครับ สองสามเดือน เอาไว้ใช้สักสองสามเดือนนะครับ สิบสองล้าน <laughs> ถูกหวยรางวัลที่หนึ่งมานี่ เดี๋ยวผมจะทำตู้ปันสุขสักร้อยตู้เลย พี่ก็เห็นอยู่ว่าผมถืออยู่คนเดียว ผมจะมาใคร แบ่งพี่สักล้านนะ <laughs> โอ้ย สาธุพี่ตอนนี้ลอตเตอรี่ยังไม่มีอยู่ในมือเลย อ่ะฮะ เดี๋ยว ดูวิวก่อนดีกว่า โอ้ย แต่เสียเสียอย่างเดียวครับตรงนี้ นี่เขาทำน้ำพุไว้ด้วยนะ เอ้ย ทุกคนเห็นน้ำพุป่ะ <laughs> เออ น้ำเย็นอะ ผมไม่ ไม่ได้มีความรู้สึก น้ำเย็นอย่างนี้มานานแล้วนะครับ เอ่อ ถ้าจำไม่ผิดนะ คือช่วงที่ ที่อยู่ที่ร้านนะครับ ถ้ามันร้อนมากๆเนี่ย ผมก็จะเข้าไปเปิดน้ำอาบ โอ้โห โคตรน่าตกใจทุกคน คือน้ำ น้ำที่เราเปิดออกมา มันร้อนมาก ผมว่ามันร้อนจนสามารถที่จะ แกะซองบะหมี่กึ่งสำเร็จรูป แกะซองมาม่า แล้วเท เปิดน้ำจากก๊อกออกมา แล้วทิ้งไว้ ผมว่าสามนาทีมันสุกได้อะ เออ มันสุกได้แบบ นี่โห เห็นเด็กๆเล่นน้ำละ ดู ดู ดูเด็กๆฮะ สาวน้อยสองคนเลย ใส่ห่วงยางอย่างปลอดภัย แต่เขาก็ดีนะครับ เขาก็จัดที่นั่งไว้ห่างๆกันอยู่แหละ แต่คือคน คนที่มาก็ต้องป้องกันแล้วก็ดูแลกันตัวเองกันมาในระดับหนึ่งอยู่แล้วเนาะ ตอนแรกว่าจะไม่ลงน้ำนะครับ ไปไปมาลงเหอะ <laughs> มันร้อน นะฮะ ตอนแรกผมว่าผมจะไม่ลง อ๋อน้ำเย็นอ่ะทุกคน น้ำเย็นมากโอ้โหสาวน้อยโดดน้ำด้วย ไม่สาวน้อยตกน้ำนะสาวน้อยโดดน้ำ นะฮะยังไงผมก็เองก็คงต้องกลับก่อนเคอร์ฟิวนะครับก็เดี๋ยวดูว่าเดี๋ยวผมจะสักพักนะครับเดี๋ยวผมจะขึ้นไปเปลี่ยนเสื้อผ้าละแล้วเดี๋ยว ไปดูว่าเดี๋ยวผมจะแวะไปที่ไหนต่อแล้วเดี๋ยวผมจะไลฟ์ไปดูนะครับใครที่ไม่ได้ไปก็ ยังไม่ได้ไปไหนก็ดูผมไปก่อนพลางๆเนาะนะครับเผื่อได้ตัดสินใจนะครับที่มาท่องเที่ยวผมไม่ได้บอกด้วยนะครับว่าเออเนี่ยเดี๋ยวผมจะผ่านวัดหลวงพ่อปวกแดงเอ้ย <laughs> หลวงพ่อปากแดงด้วย นะก็เผื่อใครที่อยากตัดสินใจจะมาเที่ยวได้ผมจะได้บอกไว้ให้นะในนี้นะครับว่าใครที่จะมาเที่ยวเอ่อนครนายกนะครับ สถานที่ข้าราชการปิดหมดนะครับน้ำตรงน้ำตกอุทยานเขื่อนเขื่อนเราขึ้นไม่ได้นะครับแต่น้ำน้ำที่ปล่อยมาจากทางทางไหลของเขื่อนที่เขาปล่อยให้เราเอ่อไว้เล่นล่องแก่งเล่นอะไรนะครับลงมาเล่นน้ำได้ปกตินะ คุณสีตอนนี้ติดภารกิจแบบหนักหน่วงครับเดี๋ยวไงเดี๋ยวผมลอง ลองเอ่อติดต่อคุณสีวันนี้แล้วเดี๋ยวถ้าถ้าติดต่อได้นะครับอาจจะไลฟ์กันคืนนี้นะครับแล้วก็ให้คุณสี เอ่อเข้าโปรแกรมซูมนะครับแล้วก็ให้แม่คุณสีเล่าเรื่องผีฟังดีกว่า แม่คุณสีมีเรื่องเยอะนะครับไม่ว่าจะเป็นเรื่องผีเรื่อง เรื่องสิ่งลี้ลับนะครับ เฮ้ยทุกคนผมเจอก้อนหิน <laughs> ก้อนใหญ่ไปเลยเลย ครับใช่ครับเดี๋ยวคุณสีตอนนี้แก ผันตัวนะครับไปเดินทางอีกเส้นหนึ่งนะครับเดินทางสายงานของช่างนะครับพวกช่างประปา แกก็เลยต้องทุ่มเทมากกว่าคนอื่นเพราะว่าคุณสีไม่ได้มีเอ่อเขาอะไรนะไม่ได้มีประสบการณ์งานด้านนี้มาก่อนนะครับ ก็เลยต้องต้องใช้ ต้องใช้ประสบการณ์ เราต้องใช้ความพยายามนะครับและการเรียนรู้มากกว่าคนอื่นนะฮะแต่ไม่เป็นไรครับคุณสีเขาเก่งอยู่แล้ว <laughs> อ่ะ ก่อนจากกันไปครับ อุ้ยเสียงเหมือนฟ้าร้อง ผมได้ยินเสียงเหมือนฟ้าร้อง อ่ะ โอ้ย เสียงเหมือนฟ้าร้องเลยทุกคน เย้ โอเคเดี๋ยวจบกันไปที่ภาพน้ำตกสวยๆนี่แล้วกัน อ่าผมชอบมุมนี้มาก โอเคแล้วเดี๋ยวเจอกันครับสวัสดีฮะ